วันนี้นะประทับใจที่สุดคือเต๋าเต้ยต้มบวยพี่ทิพย์ ทำไมปลาอร่อยมากมัน เนื้อแน่น
มันเป็นช่วงจังหวะของมันค่ะ ด้วยอากาศด้วยด้วยว่าปลาที่เป็นปลาอ่าวไทยด้วยปลาเนื้อจะมันจะนุ่ม ถ้าปลาจากฝั่งอันดามันก็จะไม่อร่อย ถ้าปลาอ่าวไทยแบบที่มันปลาเต๋าเต้ยต้องอยู่ที่กลางๆน้ำตื้นนะคะถ้าลึกมากเนี่ยเขาว่ายเยอะปลาเนื้อมันจะไม่มีมัน
อืม พูดง่ายๆต้องเดือนนี้
ต้องช่วงเดือนนี้ค่ะ
อร่อย ช่วงช่วงเดือนนี้
อร่อยมาก
โอเค
เนื้อจะมันจะนุ่ม
เสียงนี่คือ เสียงคือพี่ทิพย์นะฮะพี่ทิพย์ มาหามาที่นี่มันนึกนึกไม่ออกถามหาพี่ทิพย์นะเดี๋ยวพี่ทิพย์ช่วยดูฮะ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
นี่นี่แล้วนี้อันนี้ปลาอะไรครับอันนี้ก็ปลา
ปลากิมสัวค่ะ
ปลากิมตัว
ปลากิมสัวก็เรียกว่าปลาข้างเหลือง
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะปลาข้างเหลืองแต่อันนี้เขาทำแบบ
อ๋อ
สดเหมือนญี่ปุ่นเขาจะใช้คุณภาพดีเขาจะคัดปลาสดปลาจะสดถ้าซื้อตามท้องตลาดบางทีชาวบ้านทำสดบ้างไปสดบ้าง
อร่อยมาก
นี่เพิ่งทอดหรือเปล่าคะ
เพิ่งทอดใหม่ๆเลยค่ะ
เมื่อกี้มาทานแล้วบอกนี่เพิ่งทอดนี่
ทอดใหม่ๆถ้าหมูทอดเสาร์ทุกทอดทุกวัน
อร่อยมากอร่อยมาก
ขายหมดทุกวันค่ะ
สุดยอด
ข้าวต้มครับวันนี้ ที่แน่ๆมีกุ้งแน่ๆครับนี่นะครับข้าวต้มกุ้ง ไข่นะครับ ตอนนี้อยู่เป็นระดับไข่ลวกนะครับไม่ใช่ไข่ต้มไข่ลวก ใส่ขิงเข้าไปแล้ว ครับ โรยต้นหอม โรย ผักชี นะครับ ชูกลิ่นชูรสขึ้นมานะครับมาแล้วกลิ่น ร้อนๆอุ่นแบบเดือดพรัก และใส่อะไรนี่ครับอือหือ อะไรเอ่ยนี่ครับเกยบกแล้วนี่ครับ เก๋าต้องชิ้นอย่างนี้ฮะข้าวต้มปลาเก๋าฮะข้าวต้มปลาเก๋า ต้องชิ้นอย่างนี้ฮะนี่ปลาเก๋า นะฮะจากไหน นู๋แหม่มฮะนู๋แหม่มโอ้โห นู๋แหม่ม นะครับและนี่ก็เป็นกุ้ง กุลาดำนะครับกุลาดำนะครับ จาก พี่มาลีครับอตกนะฮะ นะครับนี่ใส่ลงไป เป็นไงครับโอ้โหน่ารับทานมาก นะครับ นี่ครับ อาหารเช้า ร้อนๆแล้ววันนี้ เป็นวันแรกที่พญาไทอุณหภูมิตอนตีสี่นี่ สิบแปดองศา เซลเซียสครับ ต้อง รับทานครับข้าวต้มร้อนๆครับเช้านี้ โอ้โหเป๊ะเลย อร่อยมาก ตอนนี้ทราบจากเชฟอุทิศจิตตรงนะครับ จาก Sushi Totoya ว่า ช่วงนี้ จะมีคางทูน่า ไว้คอยบริการทุกๆท่าน การพลาดก็ควรสำรองล่วงหน้านะครับ
ครับ วันนี้ มื้อเที่ยงของเรา ของผมของผมอ่า นะครับ เป็นข้าวผัด ถูกต้องครับวันนี้เฮียให้มาเองครับ มื้อเที่ยงเป็น จานเด็ดระดับยอดนิยมตลอดกาลของเฮียให้ครับ ก็คือข้าวผัดโคตรปูนะครับนะที่เห็นเป็นวงวงสีแดงนั่น เป็นมิชลินที่เขาได้นะครับนะฮะ นะครับนี่ครับ วันนี้เขาเปิดให้สั่งได้ตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับก็ทำการสั่งไปเลยนี่คือสำรับใหญ่ชุดใหญ่ นะครับโอเคเดี๋ยวชิมกันครับ ที่เห็นอันนี้ที่เห็นชุดนี้เป็น กรรเชียงบวกก้าม นะฮะกันเชียงอันนี้เป็นกรรเชียงอย่างเดียว รับทานก็จะไม่มี เหมือนกับเศษของ แกนปูนะแข็งๆให้กวนใจนะครับ นี่นะฮะต้องแบบนี้ต้องแบบนี้อันนี้อือหือเปิดนะ หอมรันจวนหอมรันจวนหอมรันจวนเอาแล้วครับเดี๋ยวชิมกันครับ มาแล้วครับพร้อมรับทานหลังจากอุ่นให้ร้อนร้อนยังไงร้อนระอุ เพื่ออะไร เพื่อให้เกิด ความร้อนนะครับ เนี่ยนะครับดูนะครับ เขาผัดกันจนเม็ดข้าวนี่ร่วน นะครับรับทานเข้าไป อือ กำลังร่วนอยู่แต่ ความร้อนระอุนะฮะทำให้ อร่อยนะฮะเคี้ยวกลิ่นกระทะชัดเจนนะฮะ อย่างที่เรียนนะฮะ ผมจะรับทานโดยไม่ปรุงอะไรเลยเพราะอร่อยอยู่แล้ว นะฮะ บีบมะนาวก็ให้มาพอละ สักพักเดี๋ยวค่อยเติมเนี่ย อีกสักครู่ค่อยเติมเนี่ย ถ้าเลี่ยนก็มีนี่มาตักนี่แหละครับช่วยจำครับช่วยจำ ครับนี่คือ กระเพาะปลาจากร้านแตะสุข เป็นกระเพาะปลาเจนะฮะ ติดใจร้านนี้ตั้งแต่ช่วงกินเจนะแล้วก็ทำ กระเพาะปลาได้ สะใจมากชอบมาก นะครับก็เลย สั่งอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ โอ้โหน้ำซุปเขาเนี่ยใช้ได้เลยเข้มข้น ผมมีบดพริกไทยเข้าไปหน่อย นะครับ เห็น เ เส้นหมี่ขาวนี่ เขาจัดมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดหูหนู นะฮะ เห็ดทั้งนั้นนะฮะพวกนี้นะก็ทำเป็นเจร้านแตะสุขครับ เคยฟัง เขาให้สัมภาษณ์เจ้าของร้านนี่ รับทานเจตั้งแต่อายุเก้าขวบนะฮะ ก็เลย ลองสั่งมา ผ่านแอป Robinhood ถูกใจฮะชอบชอบ ครับ ในช่วงแรกๆนี่ผมเต็มบทแค่พริกไทยแล้วก็รับทาน ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า อุ่นจนร้อนร้อนแบบร้อนระอุ นะครับ แล้วก็ ใสๆนะผมว่าโอเค ถ้าเริ่ม รู้สึก อยากจะได้ความสะใจ เปรี้ยวขึ้นก็ผมก็เติมนี้เข้าไปชิคโช นะฮะชิคโช นะครับ ใส่เข้าไป ทานทานไปอยากจะเปลี่ยนรสชาติกันนี่ครับมี ซีฟู้ดเข้าไปหน่อย นะครับเพราะนั้นมือหนึ่งก็ได้หลากหลายรสชาติครับ อร่อยอร่อย มื้อเที่ยงครับ มื้อเที่ยงวันนี้ โอ้ยสารพัดสารพันครับ นี่คือ เชโปฮะเสเสนะเสโป นะบางคนบอกว่ามันเพี้ยนมาจากคำว่าข้าวเสียโป นะนี่เป็นเกาเหลาเสโปนะฮะ นะครับ เราอุ่นข้าวร้อนๆนะครับ รับทานแบบนี้ครับ เกาเหลาเสโป จะราดด้วย อันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกอะไร แกงจืด เต้าหู้ สาหร่ายนะครับ เดี๋ยวเขามีน้ำราดส่วนของเชโปด้วยนะครับ เจ้านี้เป็นเจ้าเก่าสีลม นะครับ ก็สารพัดสารพันเขาบอกหลายสิบอย่าง ซอยๆใส่ใส่เข้ามานะครับ เคียงกับพวกนี้ นะครับ นี่คือ แล้วก็แซ่บๆกันนี่ราดเข้าไป นะครับ นี่ครับ เราจะรับทานเคียงกับตัวนี้น้ำราดของเขานะครับ ร้อนๆไปอุ่นมาให้ร้อนๆแล้วมี ไก่มีเลือดนะฮะ นะครับ เชโปฮะเชโป นะครับ น้ำราดอีกหน่อยค่ะ เอาละครับ แล้วผมก็มีเพิ่มนี่ ตามสูตรของผมนะครับถ้ากลัว ไม่สะใจก็มีพริกขี้หนูนะฮะ เพิ่มเข้าไป อย่างที่เรียนนะสำหรับนี้ก็คือ ตามชอบนะฮะตามชอบ นะครับจริงๆรับทานเปล่าๆก่อนนะฮะนี่ ตับนะฮะนี่นี่รับทานกับตับ ชิ้นนี้เป็นตับครับนี่ นะฮะ นะครับอืม อืม ที่ทำให้ออกมีรสมีชาติขึ้นมาก็ตัวละตัวน้ำราดนี่แหละครับ อืม เค็มๆฮะครับตอนมีเข้าไปก็ เปรี้ยวเผ็ดเข้าไปนะฮะ เอาละครับ มื้อเที่ยงวันนี้ครับ เราไปกินไหน ไปกินไหน หมดแล้วเหรอ เส้นหมี่ครับเนื้อทุกอย่างน้ำตก อืมรสถือว่าจัดจ้านนะ อืม อืม มานะชูขาดไม่ได้ต้องสั่ง กากหมู แคบหมูมั่ง นี่ก็ทำเอง อืม กรอบถูกใจ อืมครับ อืม จานที่เป็นเส้นใหญ่ต้มยำนะฮะใส่ทุกอย่าง เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูละเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ที่เด็ดเหมือนเดิมนะเนี่ยเนี่ย กรอบอย่างนี้นะครับได้ยินกันไหม จานเดียวไม่อยู่ครับต้องมีกำลังต้น ทั้งหมดละ อืม อันนี้หวานนำนะแล้วตามด้วยเผ็ด นี่คือปิดท้ายของผมนะฮะปิดท้ายจะเป็น ใสๆนะฮะบะหมี่น้ำหมูสับเออลืมกำชับเข้าไปพอน้ำซุปเยอะๆไม่เป็นไรเดี๋ยว ว่ากันนะฮะควันขึ้นอย่างนี้แหละครับ น้ำซุปก็ถึงนะฮะอืม ใช้ได้ใช้ได้
กรอบไหมไม่ต่อดูดิกรอบสมสมใจไหม
กรอบค่ะ
กับ กับปิ้งอยู่แล้ว ต้องย้ำหน่อยเพราะเคยเจอไม่กรอบเลยขอย้ำนิดนึง
เขามีตัวนี้เขามีตัวนี้กับตัวปลาเงินนะตัวปลาเงินบุญทักษ์ก็เคยบอกว่าขายเป็นล้านจาน
ปกติเขาก็กรอบ
ขายเป็นล้านชุด
ขายดีค่ะสลัดปลาเงิน ลูกสลัด
เอ้ไอ้ร้านที่เปิดที่พัทยาใช่ของเขาด้วยปะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่
มีแค่สาขากรุงเทพ
อ๋อโอเค
เออกินปลาย่างก็ดีเนาะ ไอ้ปลาฮกเกะนี่ที่มันที่มันกล้ามเยอะเลย
นี่นี่ทีเด็ด เอ๊ะนี่คืออะไรเอ่ย
อืมสามอย่าง
อ๋อของของของไม่ต่อ
ตอนเลือกหมูซีอิ๊ว
โอ้โหนี่ให้เยอะเกิน อืม เนี่ยละโอ้โหแล้วโรยเข้าไปใน ในตัวซอสอ่ะอืม นะฮะแล้วไอ้ถ้วยใส่ อ๋อเอาเลยคุณจัดการเลย
รสจัดจี๊ดจ๊าดดี
อืม อ๋อเป็นถ้วยอย่างนี้นะเมื่อก่อนเป็นทรงทรงกระบอกเหมือนกัน โอเค น้องครับ เขย่านิดหน่อยลงไปพอแล้วนี่เอาเอา
อันนี้นะคะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เขย่าลงไปนิดหน่อย
นิดหน่อยพอไม่
อ๋อ
นิดหน่อย
ต้องเยอะ อร่อยตรงนี้แค่นั้นเองตรงนี้ ที่ที่ญี่ปุ่นนี่ก็ให้ตักเลย
อืม
อืมเอาละครับพอละแค่นั้นละ
กำลังสวย
รับฝากใส่เลยครับฝากเลย
อันนี้ใส่เลย
อืม
ต้องใส่ในนี้
อ่าอ้าวไม่ต้องเอาใส่เลยใส่เลยที่เหลือผมจัดการเอง โอเคขอบคุณครับ นะนี่ฮะ นะทานกับนี่โอ้โหสุดยอดเอ้ยแล้วก็ตัว กุ้งนี่เขามีไอ้น้ำจิ้มด้วยมาให้ด้วยป่ะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเทมปุระ
ชุดนี้จะไม่มีน้ำจิ้มเทมปุระแต่ว่าลูกค้ารับเพิ่มได้เอากี่
เทมปุระ เหรอ
ขอได้
ถ้วยดีคะ
อ๋อเอาช่วยเดียวก็พอ
ถ้วยเดียวอะถ้วยเดียว
แล้วก็วาซา
ไม่มีอะไรมันก็คือใส่หัวไชเท้า
ขอวาซาบิด้วย
เนื้อซอยบีอยู่นี่ละ
อ๋อมาละมาละ